นี่ล่ะ ป้าโจ้โจ้มันไงก็นี่สิเออ ห่วยหมูผู้ใดออกคอก
<laughs> อันนี้มั่งบ่แมงหมู
ไม่หยัง
หมาอยู่ <laughs> โอ้ยอ่องซ่องหลายเนาะ
แมงอ่ะ
ตัวน้อยๆกระเลงเป่ง
เออ
<laughs> ข้างไงก็นี่คือซีรีเว้ย
เฮ้ย โบ้ทุทีบ
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยมันก็สีดีเบิดอุ้นเนี่ย
<laughs>
เจ้าภาพบ่ที
หน้าตากะลีล่ำกะลี
อืมเออ
<laughs> ว่าอยากสีจำไรบ่เนาะ
ว้ายว้าย เด็กน้อยมันบ่หันใหญ่
ฮะ
เด็กน้อยบ่หันใหญ่บ่พอติ
กะเล็กน้อยนั่นละว่าเองรู้มั้งเนาะ
โอ้
<laughs> แล้วอยากสีจำเล็กน้อย
เนาะ โอ้ยติดคุกนี่เจ้านั่น
ฮะ
หาว่าตัวทิพติดคุกเด้อุ้ยมือออกเด้เด็กน้อยเด้หัน
หรือจะคิกมักซี
ไม่หยัง
<laughs> ว่าต้องการสีจำเล็กน้อยไว้เป็นลูกไผ่เนาะ
โอ้ย มัดจำคือว่ามันไว้วันเถอะ
<laughs> มักจำให้
โอ้เจ้ามีลูกไส้
มีลูกไส้
อายุเท่าไหร่ลูกเจ้า
ฮะ
อายุเท่าไหร่
หกสิบแปดปี
โจ้ลูกของไงลูกเจ้าก็ได้เผาท่อนเร็ว
<laughs> เผากับว่าอยากเป็นเมียปูกันเลย
โอ้ย ยังว่าไปใส่จะมาเตะเขาโกเจ้าของมาหยัง
มาฟังลำ
ฟังล่ำไปนั่งข้างล่างพุ่น
นั่งข้างล่างบ่ไร
ไปหยัง
อยากแม่งอกตอกหลัก
ผู้อื่นคนกับมีดากดอกมันไม่ดากแต่เจ้า
เพิ่งมีสากนั่งเนาะ
ติ เอาเอานั่ง
ฮะ
นั่งนี่จะเกะกะหมอลำเขา
โอ้
กันจะฟังลำ
นั่งห่างห่างแมงวะ
ครับเอานั่งนั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้
ครับ
โอ้โอ้มือนี่เก้าอี้แหลงจึงครึ่งเนาะ
เราว่าไม่ตาเบิ้งบ่หือบ่หูจักสีเก้าอี้มันสีเขียว
ฮะ สีเขียวแหลงเนาะ
จะเป็นบ่ล้มคนหาฝึดไง
นั่งอ่ะ
นั่งนั่ง นั่งหันหน้าออกไปทั้งพุ่น
ฮะ
หันหน้าไปพุ่น
อยากไอลาวะ
ไอ้ให้ยัง
มั่งหนาไง
ว่ามันบ่มผู้ใหญ่บ้าน นั่งดีปะ
นั่งเลย
ขอยี่สิบบาท
ฮะ ข้างอะไร
ค่านั่งเก้าอี้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ผู้เพิ่งนางสากเพิ่งว่าอะไรเสียเงินเนาะ
อืมเสียค่าผ่านประตูมาแล้ว
เอา เลือกยี่สิบบาทแม่งวะ
ยี่สิบ
เอาไปเศร้าหนึ่งทองมาสามสิบ
เอามาคืนสิเดทอน
อ่ะหรือบอกว่ายี่สิบบาทว่าเอาไปเศร้าให้กับทองมาสามสิบอ่ะแม่งแล้ว
โอ้ย ว่ามันสิเสียเปรียบกันมาเนาะบาดนี้เนาะ
มามามาอย่าเลี้ยงลิง
เอ้ามันคือมุ้ยแบ่งสามสิบ
โอ้แต่แบ่งห้าสิบแบ่งยี่สิบก็ยังมีเนาะ
โอ้ยตายฮะเนี่ย
มามามา
เอ้าจำเป็นมิแต่แบ่งร้อย
อายา
มันอย่างอีก
อันนี้รู้ถูกว่า
บ่ได้ดูถูกมันบ่มี
รู้ถูกที่ว่าเอาไปเศร้าให้ที่ท้องมาลอยเลียวแบบนี้บ่ไร
นี่เอามันจำเป็นขอโทษได้ไรครับ
อ่ะเอาเอาเอาก็เอาวางองค์ผมกึ่งไว้
ห่วย อ่าหำหำน้ำมันจะขันนะหำ
ฮะ
น้ำน้ำ
โอ้ลีไป
ไอ้คนฟังลำกินนั่นน่ะ
โอ้ลีแล้วมั่งไรอยากลีแล้ว
น้ำใสใจข้อประเภทนี้ไทยไปมาต้อนรับ กินน้ำ
กินแล้ว
กินน้ำซะก่อน
เลยเสียเงินบ่
บ่ ยันจะได้เสียอะไร
ทำว่าอะไรเสียจริงอยู่
โอ้รวดเดียวเลย
โอ้แซ่บลีเว้ย
ครับ
ไอ้ยา
อืม
มันมีหอกในบักพริกอ่ะ
มึงเอาน้ำมาแต่ใส่
ไปตักอยู่ในสวนมึงหัน
มา
ขันน้ำมาใส่
คัดน้ำมันแต่ในสวนมึง
ไอ้ยา ไปบางอึ้งบางไก่เพื่อเอาน้ำส้มต้องรับเนาะมาฟังลำขนาดนี้เอาน้ำส้มต้องรับกัน
มันบ่มี
อ่ะเอาเลี้ยฉีเรียกบ่จริงหรอก
บ่กินกินจนหมดขันแล้ว ขอยี่สิบบาท
ฮะ
ขอยี่สิบบาท
เอาว่าถามเร็วๆเนาะกองสิจริงหรือบอกว่าบ่เลยเสียเงินเนาะ
ค่าน้ำบ่ได้เสีย
เอาค่าอะไร
ค่าในบักพริก
อ๋อ ฮะที่ไหนที่หลังบ่ต้องเอาใช้นะในบักพริกอ่ะ
อ๋อมันตั้งอยู่หันดอก
เอาไปยี่สิบบาททองมาหาสิบ
นี่ ยังสิได้ทอนอีกอยู่บ่อยู่เนี่ย
ก็ทองสีว่าไปซื้อน้ำส้มแล้วเพิ่งก็ยังทองเนาะ
ห่วย
อันนี้น้ำส้มก็ต้องทอง
ทอนหลายเที่ยวแล้วเด้อเนี่ย
<laughs>
เอาจำเป็นมิแต่แบงค์ร้อย
อีกแล้ว
อืม
ฮะเอาก็เอา <laughs> มีอีกวะ
บ่ นี่สิโลภมากหลาย ลำเลืองสังท่องเงาะปลาตอนรจนาเรียกครูเอาวรรณคดีโบราณเก่า
วังละคาลี
ครับ
<laughs> เรื่องนี้เนาะ
ครับ ยังมีเมืองใหญ่กว้างกว้างกลัวเมืองลาวเง่าก็เมืองเป็นผู้เย็นบ่ไม่ห่อนมีกษัตริย์ข้องสร้างปางทองตุ่มไผ่ พระองค์จงเจริญ โอ้ บ่มีหยานะบ่มีแนวใส่หัวนะเนาะมื้อนี้
ฮะ
ปอบบ่ไง
โอ้ย
ไม่ยังอ่ะ
ตื่นยัง
ฮะ
ตื่นยัง
ว่าตั้งใจนั่งฟังลำอย่างลีเนาะออกมาเฮ้ยหรือเป็นยังวะ
มันก็ล่ำเนาะ
เอาลำคือลำจังสั้น
เอาก็ทำนองมัน
ทำนอง
อืม
<laughs> ว่าเคยเลยยิงแต่ทำนองของแกงทำนองอูวงทำนองกาฬสินธุ์สารคามเนาะทำนองโห้ยกะมี
อันนี้มันมันขอนแก่นมาเป็นอุบลมาเป็นกาฬสินธุ์
ทำนองอย่าง
ทำนองเขาสวนกวาง
โอ้มาทั้งหอกของแกง
เออ
ไกลๆกัน
มึงก็บอกว่าทำนองสุวรรณภูมิโลด
โหยโหยโหย
อ้าว
โอ้ยสิลำก็ลำเอาเนี่ยจะมันห้อยดอก
โอ้ก็ทำนองมันไว้เนาะ
ตีเอาว่าไป
แหลมทองในเรื่องนี้ รับหน้าที่จันตะโค ลบ
ไว้
อย่างอีก
อ๋อ
ลำเลืองอย่าง
จันตะโคลบ
เนี่ย เรามาฟังประกาศบอกสังทองสังทอง
เนี่ยวังแรงคือว่าที่ล่ำเรื่องจันตะโคลบ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแต่เหิง
เปลี่ยนมิกี้เนี่ย
เอาคือบ่อยบอกกัน
บอกบ่ท่าน
โอ้ล่ำเรื่องหยังโอ้
สังทองสังทอง
สังทอง
เออ
พอเป็นตัวใด
เป็นกษัตริย์
เอาบ่ได้เป็นพระเอกบ่
<laughs> ข้างพระเอกลุงนี่ว่าขอขึงงั่งเลย
โอ้
เออ
โอ้
เอาละละ
แหลมทองในเรื่องนี้รับหน้าที่เป็นกษัตริย์ติดตามชมแม่มันฉัดผู้นางฟังเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทางใต้
มา
ไม่อย่างเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
ลูกเสด็จ
โอ้ย
บรรยายพระฟังใดผู้สนใจตั้งต่อพ่อแม่เอ้ยชมกษัตริย์ผู้ลูปรอคงที่พ่อจื้อได้แหลมทองหน่อยคอยผู้เดิมแฟนเอ้ย แมงเอก
คือกล้าว่ารูปรอ
ก็รูปรออีหลีแล้ว
เนี่ย
เออเบิดเทียนก็มันข่อยละรอกว่ามู
เฮ้ย อย่าว่าเถอะ
ข่อยรอได้พอข่อยทั่ว
โอ้พ่อเจ้ารอติ
ไว้เบิ่งเลยลิง
โอ้ย
<laughs> ว่านึกอยู่เลี้ยวเนาะเฮงไอรีออกมาแล้วว่านึกอยู่เลี้ยวว่ามันต้องเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งฝรั่ง
บ่แมง
ครึ่งญี่ปุ่น
บ่แมง
ครึ่งหยัง
ครึ่งสักครึ่งคง
โอ้
หอดใส่วัด
ออกจากน้ำมาวังน้ำท่วม
เอาแล้ววันนี้คงไว้เข้ามาหาขอนำผ้าสมมุติก้าวน้ำไปตามเรื่อง
ลายตากเนาะหัวฟักหัวเวียงปังหัวหมอลำไว้
ธรรมดา
เนาะ
แปดนิ้วขอน้อมกราบคารวะ
สิบสิบ คนเฮาเนาะมันมีแต่สิบนิ้วเท่านั้นแปดนิ้วมันแต่ใส่อยู่เนี่ย
สองนิ้วหนึ่งมันบัง เพิ่นบ่เห็นก็เลยว่าแปดนิ้วโลด
โอ้ยมันสินับรวมแล้วก็บ่นับเนาะ
<laughs> แม่งแม่ง
พระน้อยเองทรงพระนามไปตามท้องเรื่องให้นามละว่าพญาสาแหลม
นั่น
โอ้ยเปียกมึงเอ้ย
ไม่อย่าง
พญาสามง
มันบ่ม้นมันแหลม
เอ้ามันคือสี่แหลม
รถแมคโครจกบ่เพียงกัน
นั่น
โอ้ยมังบ่แมงสาเลี้ยงปลา
สาอย่าง
ซื้อของพญาสามง
ที่ว่ามันสาเลี้ยงปลา ข้าพเจ้าเองให้นามละว่าพญาสามนซึ่งมีอักเอก แน่
มเหสี
อักเอกมเหสีอยู่พระนางหนึ่งให้นามละว่าเจ้านางไอ
ไว้
เฮ้ยเฮ้ย นางไอแหละมันเป็นเมียครูรู้แล้ว
เนี่ย มันบ่ถือจากโคนนางนางไอน่ะเมียผาแดง
รู้อย่าเถียงนะว่าเคยเห็นเขาลำนะ
อย่างอีก ลำเรื่องไหน
เขาเขาเขาเคยลำเขาก็บอกกันแล้วแล้วหรือบอกเข้าใจเนาะ
บอกบ้างไหน
อ่ะครูรู้นางไอครูรู้นางอ้วไปทั่วทิพย์ทั่วเรียงแล้วเรื่อยเนี่ย
โอ้ยปอบเอ้ย
เอาอ้วก็อ้วไอก็ไอ
อ้วกอ้วกอ้วกไอ้ไอ้
เออมีมเหสีอยู่พระนางหนึ่งให้นามเราว่าเจ้านางมนทา
ถูกต้อง
เออแมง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 
นอกจากนั้นมีธิดาสาวอยู่ร่วมกันเจ็ดพระนางแต่ละนางนี่สวยสดงดงาม
หืม มีธิดา
อ๋อมีบักชีลาสาว
มี ธิดา
บักชีลาเขากินอ่ะ
โอ้ยหากินซีนมึงเอ้ย มันมาเป็นบักสีดา
อ่ะหรืออะไรยิ่งล้อ หรือพูกมาเราบอกว่าบักชีลาสาวว่ามีสวงบักเขียบกันยังบ่อังผู้ไรเลย
นั่น
อ๋อคนละอย่าง
ปอบมึงเอ้ยบ่เข้าใจกันเลยนี่เนี่ย
ธิดาสาวนี่พูดตามราชาศัพท์เขาแปลว่าลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาว
งามบ่
ห่วยงามย่างไปนี่ย่อย หยดหยดเลย
ความงามของเธอ
ขี้มูกมันย่อย
ปอบมึงเอ้ย
อ๋อ มันเป็นวักไว้
หกพระนางแรกเดี๋ยวนี้ได้เลือกเนื้อคู่กันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
เหลือแต่นางสุดทองน้องสุดไทยคือนางเอกราชนต
รจนา
ลจนา
อืม
เดี๋ยวนี้ให้ไฟฟ้าประเจห่วย
อืม
ให้เสให้เสนาไปตีข้องรองเปล่า
อืม
ให้คนลอยเอ็ด สารคามขอนแก่นอุดรบ้านไผ่เมืองพล
โอ้ ย ภาษานิทานคนร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง เออ
ให้คนร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองมาให้นางเลือกครูแต่ว่านางไม่ยอมเลือกผู้ใด
เออ
เอ๊ได้ยินข่าวว่าเจ้าเงาะไปญาติห่อเขาเด็กน้อยเลี้ยง
อืม
เหลืออยู่ผู้เดียวเท่านั้น
อ่ะ อ่ะบ้างไร
ให้เสนาไปตามยำบันมา
บ้างไรเขาใส่ห่อเขาเขาบ่ใส่คง
โอ้ยหากินซีนเมื่อเขาห่อเขาไปกินเลี้ยง
นั่น
เออ
เอิ้นร่วมกันเอาโลด
โอ้ย
เรื่องว่าห่อเขาเลี้ยง
เออ
แปลแปลกใจนักแปลกใจหนาพันละเมียของข้าพเจ้าจะมาเห็นบ่ท่านเห็นโพนาขึ้นมาหาเชี่ยวละ
อืม
เมียเอ้ย
นั่งใกล้บ่ไรเนาะเมียเพิ่งสีมาแล้ว
นิมนต์ทา
อืมนี่ครับ
ออกมาหนีจักหน่อยในเร็ว
เมียกษัตริย์ต้องสวยสดงดงามหยาดยอดและหยาดเจิม
ไม่ต้องห่วงเลย
อืม ธรรมดาเมียกษัตริย์ก็ต้องงาม ไม่ยังไร
ไม่ยัง
ไม่ยังไรเตี้ย
เฮ้ยบอกกังบ่ไรเบิ่งเอา
เออเออเออ ไม่ยังอ่ะ
<laughs> ไอ้ยา
อ่ะ
หมอลำคณะนี้มีหอกยักษ์เว้ย
ไว้
มันมันยักษ์
ฮะ
อุ้ยสางเขียวตัวนั้น
<laughs>
สวัสดีนะพี่น้อง
โอ้ย มันมาผิดมา
ฮะบอกบอกมั่งบอกมั่ง
มาผิดลง
มาฟังฉันร้องสักหน่อย
น้อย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 
ไฟไหม้ จวด
ว้าย
ปอบเอ้ย ก็พ่อหนาสีต่อเลยเว้ย หมอลำหมอลำมันมันไม่ได้เกยาย
ที่
เออ ออกมาก็ต้องลำที่ล่ะ
ล่ำที่
เออเออ
ว่าจังสันนะลืมข้าว วันนี้จากก้าวไทยธิดาราชนางสวรรค์
โอ้ยหาขันคอมึงเอ้ย ขันนางสวรรค์เป็นพ่อซ้ำนี่พระอินทร์สิผูกข้อตายซะที
ว่า
อันนี้มังมอแมงนะนั่งสว่าง
นั่งยังสัน
นั่งนรก
เต้ยเต้ย
เต้ย
เออมาหาผัวเต้ย
เอาเต้ยจังไรฟ้อง
อืม
นี่
เต้ยมังจังไรฟ้อง
นั่งสีโต๊ดกันเลยว่าตามศีล
เดี๋ยว ไม่ยังโต๊ะตามสินน่ะ
โอติดตามสนว้าย
อีเปียกมึงเอ้ยผูกกับหลังเนาะ
เตยแล้วเตยว่าเป็นตัว
เขาว่าติดตามทรงเจ้าของตกตามชิง
เตยให้เราเนี่ย
มันก็ไม่เต้ยอย่างสั้น
เต้ย
เอาฟอนฟอนฟอนไปเต้ยให้
นี่
อืมอืม
ไปว่าเคยเต้ยจักเทียเนาะ
เตย
ตกตกกะไรมันตั้งนองงามงามกะไรมันตั้งนองโอ้ตั้งมาไปกะไรมันเกิดกรรมตั้งบ้านโอบักแบบแน่ตั้งมานั่งน้องหยอตั้งมานั่งน้องหยอโอ้ไม่กะไรมันตั้งไปนะนวลนา วันในไอ้เด้อนั่งเอ้ยเด้อเด้อนั่งเอ้ย
<laughs>
ปาดไปเฮ็ดคือแท้
คือหยัง
เว้ยตอนเจ้าเฮ็ด เฮ็ดคือคือมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนี่ย
ตอนเสียบท่านกล้วย
เออ
วันนี้ให้เสียบอีกตี
เออเออเฮ็ดให้มักเนี่ย
เสียบดูปะ
เฮ้ยเสียบเที่ยวเสียบเที่ยว เอาเสียบเสียบ
ที่ถอดดูปะล่ะ
เออลำเลียนไป
ตี
เอาถอด
เอาถอดจากไหน
เอาเสียบเสียบ
ตี
เสียบ
จึ๊ก เออ โอ้ยแขนต่ำหน่อยนึง
แขนสูงสูงตี
เออบังขอจีจับให้เอาจับให้ เออแขนต้องยกขึ้นมานี่แม่เนี่ยเออเนี่ยหน้าหันไปทั้งพุ่นมันยังคือเออ
ผัวข่อยตัว
เอา
เอาใส่ไรนี่ผัวข่อย
นั่น
หันลำต่อ
เอาที่ผัวไผ่ หาเบิ้ง
นั่งลำต่อไป
ครับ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 
กาสัก นั่งลงลำต่อ
โอ้ยและพี่เอ้ย
อีแปลกมึงไง กูมาแม่งผัวมึง ผัวมึงยิงนาแหลมจกโลกอยู่
โอ้ย หลงผัว
มันคือว่านางตังเตียงเตียงตังตังเตียงขนาด
โอ้ย อีพึ่งวึ่งอีบึ้งตื่นเสียมอีหาจอปากมึง มึงหีตายแม่มึงตีซกโลกส้นล้นแท้ ผัวมึงยืนอยู่นี่ล่อๆนี่อีปอบ
โอ้ย
มามื่นตาที่
สร้างกา สร้างกาว่า
เนี่ยผัว
เออ
บุยบุย
หลงหน้าหลงหลังแท้
หากินผีปอบ คอยกะลงผัว
นั่งลง เออจากนั่งได้ไหมผัวก็ได้
โอ้ยเที่ยวนี่มาถึงแล้วผัวแพงผู้รูปหล่อผ่าทางสีก็จอลูกดิ้งบ่หรือคางน้อยผัวคอย สั่งผู้งาม ไม่นี่นะ
ลูกเสลือกมึง
แม่ง แม่ง
นั่งขอนบพี่
เออไหวพี่ดีกว่าไหวหมาลูก
นางเอกนางเอก
ไปเอา
ฮะ
นางเอกมาพวงมาลัย
เออ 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 ระวังเด้อผู้ข้างล่าง
โอ้ย โอ้ยหาไรเลียดมึง
แล้ว
ของดีกว่านั่นไข่เนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินซะ
อ่า
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้ที่ดาสาวของเฮาไงกานาบานขึ้นมาเป็นสาวเป็นนางแล้ว
แม่นแล้วอายุสิบแปดสิบเก้าเข้ามาแล้ว
สวยสดงดงามสิหานารีธิดานางฟ้าที่ใดเปรียบเทียบหามีไม่แมนบ่เสด็จพี่
เออ
แม่นแล้วน้องเอ้ย
เออตาไปนี่เฮาสิเฮ็ดจังไหนที่นี่เพิ่น
ฮะ
เอา
เพิ่งเอาเพิ่งไปพุ่งที่
เดี๋ยวนี้นั่นลูกสาวของเฮาใหญ่กล้าขึ้นมา
เออ
เออ
พี่นั่นคิดว่าอยากให้เธอนี่ได้เนื้อคู่
อืม
สิให้นางเอาอ่ะ
อีปอบแดกปากมึง ให้ลูกสาว
ที่ว่ามันเธอนี่
เอ้นางเอกรจนาไปใส่นอลูกเอ้ยจังบอกขึ้นมานอเดี๋ยวนี้ได้เวลาแล้ว
นี่หูละ นี่หูอะไร
เอา
แม่แม่
ว้าย
ไม่ยังอ่ะ ตื่นยังอ่ะ
ไม่ยังบ่
ว้าย
ย่านให้ยังบ่
ไม่ยังอ่ะเด้อ
ว้าย มึงสร้างสิมากัดแม่มึงแท้
ลูกลูก
ไปหากินปลาคอนมาจะใส่เลยที่นี่ แม่มึงนี่เนี่ย มึงสร้างสิมาสวบกูแท้
แม่
รถ
รถขอไหวเพคะ
แน่ แม่ก็
ว้า
เบอร์เก้าเครื่องนี่นี่กูได้เวอร์ใส่หนามึงนี่ ไม่เท่านี้พาคอยเข้าไปหาลูกคอยแน่
โอ้ยอีเปียกมึงเอ้ยลูกเจ้าของสิยังให้ยังไป
คอยย่านมันสวบคอยแล้วนะ ลารถ
เพคะ
แม่เด้อลาเด้อ
เพคะ
แน่แน่แน่
แม่ว่าโอ๊ย
นี่กูบ่พังนี่
ลูกลูกลูก
ลูกกูบ่ได้ไว้น้ำหรือเกียร์เข่าไปบุญละ
บดสองโปะ
นั่งตามสบายเถอะลูก
แม่บ่กัดตัว
โอ้ลำบาก
ฮะ
สิได้เปลี่ยนซื้อใหม่ให้มันอยู่ดอก
คือว่าจังไดเพคะ
เปลี่ยนเป็นอีรถจักรยานห้าง
ว้า ซุ่มอ่านบ่มีนั่นติเพคะ
นั่นละ บ่มีหอดกรอบหรอก
นั่งตามสบายเถอะลูก ว้าย
เฮ้ย
ว้าย มาเถอะ
แม่นางคือทางถูกบ่ดู
มึงเคยมานั่งกับจังซี่ โอ้ยบุ้ย
มันนั่งพาด
เออ คือพ่อดีเถอะละฮะ เป็นตะบายอยู่ทั่วละ
ลำเลียมไล่ไปรับพวงมาลัยคุณ
ใช่ละ หากินนี่
เออ
เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อล่ะเด้อเอามาให้แม่นะลูก เอาหูมาไทยกล้องให้นะ เป็นจังไหน
ป้าเจ้าใส่พวงมาลัยแล้วงามงามคือพร้อม
คือหยังคือหยัง
คือศาลพระภูมิ
ว้าย
เออ
เอ้ยกินน้ำกันคือเก่าละมีไว้
โอ้
ไทยบ้านเพื่อนละบ่อ่อนซ่อนมิตรไทยเจ้าของเอามาให้กัน
ซื้อ เจ้าอย่าอ้าปากกว้างไร อย่าอ้าปากกว้างไร
สี่
เด็กหน่อยสิใคร
เอาเว้าต่อลูกเว้าลูกฟัง
อัน อันนี้นี่ก็
เลิกเอ้ยโอ้ย
เอาตายละ
หากินมึง เฮ้ยเป็นอีหลีเนี่ยแม่ นี่แกมันมึงสักมึงสาวซะ เป็นสาวเป็นนางแล้วฮีดสิบสองข้องสิบจีฮีดยีข้องเจียงฮีดบ้านข้องเมืองฮีดพระข้องจัวฮีดผัวข้องเมียว้าย
อ๋อ
มึงเป็นบ้าตีเต้นใส่เว้านี่แม่
นั่งลง
ว้าย
ว่าแม่สิเต้
หูจักฮีดสิบสองข้องสิบสี่บ่ ฮีดยีข้องเมืองฮีดพระข้องจัวฮีดผัวข้องเมีย หูจักบ่ เป็นสาวนี่ทำเนียมให้มันคลองตีนผมให้รับเจียงตีนสินกะสร้างมัน
บอกลูกแนวไหนมันดี
ให้ลำเที่ยงให้ลำเที่ยง
อืม
นี่ข้านคนกายทางมากกะสิเห็นของเจ้า
อืม
ให้หมู่คนเขาว่าว่าของนั่งคือของแม่เด้อล่ะเด้อ
โฆษณาอีก
สวมผู้เฒ่าผู้แก่มาเห็นของลูกหลาแสนหาบ่ตอนเลยเด้อนางเด้อ โอ้ยเว้ามาละ
เอ้ยอย่าเกา
แน่แน่
คัน
อย่าเกา หน้าเวทีจะไปเกา
ห่วยคันมองได้ก็เก่ามองหันละ
เออ เอา
เดี๋ยวนี้รถเลย
ยังน่าเกลียดไหม
เดี๋ยวนี้ลูกของพ่อก็ใหญ่กล้านาบานเป็นสาวเมื่อเลยขึ้นมาแล้ว
เออ
พ่อนี่คิดว่าอยากให้เธอนี่เป็นฟ้าเป็นฟังลูกเอ้ยเอาลูกเอาผัวซะละ
เออ
เอาผัว
เออ
เออ
ไหนล่ะผู้ใดล่ะสิมาให้เลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอิ้นมาให้
ว้ายไปทำไมเสนาไปหาตีข้องล่องเปล่าทำไมบุย
จะไปเอิ้นมา ได้เสียได้อะไรเอาอยู่ทางไหนล่ะ
อ้าว
ห่วยกำลังมากำลังมา
แม่ยังกำลังมา
รถขายไอติม
อ้อย ให้ไปเอิ้นบักเงาะ
เจ้ ว่าแบบรถขายไอติมที่สนุก
สิมาบ่มือนี่กาว่า
มา
เงาะเอาเงาะลงเลี้ยงเลย
เฮ้ย
โอ้
อะไรแวบ
แม่ยังนิดแลด
ไปทางไหน
ๆยังแวบๆบุนุ
ทางนี้เหรอ
ไปเบิ้ง
ตามดูหน่อยสิ <laughs> วายตัวไอ้หยังบัดเนี่ย
มักจะน่าสลึกตาย
เออ เออบ้าไปบ้าเออ สามพ่อแม่ลูกเป็นกษัตริย์ของเมืองนี่คือผัวเมีย
ผัวเมียกัน โอ้ย
หากินเมือง
ไอ้นี่ขนาดมันปากว่าเป่งมันก็หัวใจว่าโค้งสองโค้งนี่เป็นคู่สี่กันนะ
นี่ ปอบมึงไงเงาะเงาะนนนนเออเห็นกันแล้วบาดเดี๋ยวเอาเห็นกันแล้วบาดเดี๋ยว
นั่นนะลูกละ
เออ
เออเห็นกันแล้ว
เนื้อคู่มั่งเนาะ
เออ
เออนี่คือมันเออ โอ้ยเพิ่นสอนกัน
เนื้อคู่มั่ง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่อย่างที่อีก
เอออีเป็ดมันก็ย่านซ้ำบาดเนี่ย
เป็นคือย่านวะ
เออเอาพวงมาลัยมาคล้องเลย เออคล้องเลย
เอาลูกเอา
อ่ะ
เอาได้เวลาของพวงมาลัยแล้ว
อ่ะ
คือคือให้เอากับผู้ให้แท้
ผสมกันนั่นละ
โอ้มึงเบิ่งมึงบอกว่าอีปอบ
ผสมดอก
เอ้ยไปคล้องเร็ว
ว่าย เรื่องมันเป็นจังสั้น
ผู้ให้บ่ว่าเอาดอก
ผู้ให้มันก็ต้องเอามึงว่าเอามึงสิเอามึงว่าเอาเดี๋ยวนี้
เอา
เอาซะลูก
น้ำยาง
เอา
เอ้ย
มึงได้คว้าง
มันแล้วแต่ดวงวาสนา
อย่าเบะอย่าเบะ
เนี่ย เราบอกให้เอามึงย่านตายมึงที่
มึงอย่าหาแม่มึงสิ
เอาต้องเอา บ่เอาบ่ได้ ดีขนาดนี้เอาตึก
เออนั่นไว้
เอา
ตั้งท่าดีๆได้ไหมห่วย เอาเอาตั้งท่าดีๆเอาเอา
ฮะ
เอา
ขนาดนี้งัวกระทิงกำลังจะเข้าชนกันเอา
งัว
ตายเราอีปอบมึงเอ้ยเบิ่งดีๆได้ไหมล่ะ
ฟังนะ
ฟังบ่ฟังกับบ่เกี่ยวพวงมาลัยอยู่ข้อผู้ใดผู้นั้นต้องเป็นคู่กับรจนา
ว่ามาเอาเบรกเล็กขักว่า
แม่นแล้ว
บ่เอาบ่ได้
ขี้เลียกมั้ง
บ่ได้
ว่าเอา
ว่ามาอะไรของข้อว่าเราเป่งลอย
เอา
ห่วย
เอาเป็นรอยจังไหน
เอา เป็นนี่ก็เป็นจังซั่นนั่น
เอาตายแล้วลูก
เอา
เป็นหยัง
เอา
ก็เป็นจังสั่นวะ
เอา
เอาบอกกันนี่ก็เป็นคือกันนั่นน่ะ
บางทีเหยียบน้ำ
เออ
มันเป็นนี่หลีจีนี่
โอ้
เอากูก็เป็นคือ
เขาเจ้าเป็น
เอาพ่อก็เป็นแม่ก็เป็น
กันนี่แม่ โอ้
เป็นหมด
ย
เอาข่อยก็เป็นน้ำเขาซะสั่นมันยังแล้ว
เออ
โอ้
โคตรโคตรลอย
โอ้ มันจะก็เป็นรอยล่ะ โอ้ โอ้ลำบากเด้อ
เล็กๆน้อยๆค่ะจากเราทีมงานเสียงอีสาน ขอบพระคุณเจ้าภาพซาบซึ้งจิตรวมทั้งมิตรแฟนเพลงเกรงจะเหงา โทรศัพท์และจดหมายถามไถ่เราอยากรู้ข่าวได้ห่วงใยในทีมงาน ขอนอบน้อมกราบกรานท่านที่รักด้วยประจักษ์ซึ่งเมตตาปราณีหลานจึงเรียงร้อยมาลัยเป็นเช่นผลงานคล้องประสานใจถึงใจไปตอบแทน